พี่น้องมาแล้วสวัสดีพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งเนาะมาฮอดแล้วพี่น้องว้าเหมือน,นออกมาจากทำนเลย,ยบอยอดเนี่ยโอ้พี่น้องพี่น้องมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงว้าวโคง้คงโค้งเนาะประเทศประเทศโคง้งโค้งเลยนะ เป็นยังไงบ่ยอดเป็นยังไงตื่นเต้นบ่าโบตื่นเต้น,ตนคืออยากจะเปลี่ยนความตื่นเต้นของบ่ยอดเป็นคําว่ามาจาจันโอ้ประเทศไทยมันสร้างได้ยังไงจากความคิดความคิดโง่เขาบ่าวบรรย่าเขาบ่เข้านะเขาคิดได้ยังไงตรงนี่นะประเทศนะตัดไปทัดมานะพื้นที่คิดบ่ออกเนี่ยพื้นที่เดียวกันคิดบ่ออกเออนี่บยบ่ยอดเนี่ยบ่ยอดเขงอะ่ะพื้นที่เดียวกันนะแต่สร้างถนนพี่น้อง ข้างลุ่มเนาะแล้วก็เฮาแนมขึ้นไปก็จะมีข้างบนอีกแล้วก็ข้างบนอีกว้าวสัน้นเ่ยบอยอดอ,อ,นนอันนี้บ่นในถนนในท่อระถัดตีเฮาเห็นนี่นาแนนนาที<อ>คนล่ามาเห็เแลยต้องตกตะลึงเลยบอยอดประเทศไทยสร้างได้ยังไงนะฮะสร้างถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนอยากจะบอกว่าตะลึงนี่อยหน่อยไปดิต้องบอกว่าอัศจรรย์ใจโอ้อยังที่บ,บอย,บยอดเเกินไปเลยบอยอดบอยอดก็บอกว่า้ บายอดนี่ก็ยอมรับว่าบายอดบริเเป็นนักเรียนบริเป็นคนที่มีความรู้เนาะแม่นะ man, man. นะแต่เขาจะคิดได้บอกคือคนไทยนะเขนคิด oh. ได้ยังไงนะคือว่าจนจนว่าโบออกเลยพี่จ้อง <c oughs> คือคนไทยเก่งนะเก่งะไรกะรรายกาเก่งในการออกแบบในการก่อสร้างนี่แหละที่ันบอกว่าทําไมถึงไปเรียนเมืองนอกอ hmm. นะอย่างที่บอายอดเบ,า,บา้องตนวมาก็ว่าประเทศไทยยอมรับความจริงแล้วออกมาพัฒนา เห็นประเทศที่พัฒนาแล้วชื่นชมนะคือคือ,คอมีบางคนนะที่เขามาถามเรามามา,มา,ม,ามาเมนต์เราว่าว่าเราอะ่ะไปไปไมไปชื่นชมเมืองไทยนะนปลยคือไปชื่นชมคือยังโง่แท้อ๋อคือในส่วนตัวนะ่ะถ้าเห็นสิ่งใดหรือว่าเห็นเพื่อนเห็นมูเพื่อนนะมูเพื่อนทีเพื่อนประสบผลสําเร็จนะ่ะเขาต้องยิ่ดีขึ้เ,ข,เขาเด้โอโบเมนสิแบบว่าโอ๊มาซ้ำเติมแบว่าเออคนมันนอกตื่นกุ้งแบบนี้เนาะ ดีมันต้องแบบว่าโอ้ดีดีจังเนาะสมมติว่าคือคโคฟินเฮาแนะโอ้ดีแล้วเนาะดีก็คือดีบุรีก็คือบุรีนะบางอย่างแมนแมนดีคือคือบางยอดได้เห็นบอโบนะมาถ่ายถนนโอ้ดีแล้วบอโบทีได้มีโอกาสไปถ่ายความสวยงามนะบริเวนแต่ถนนนะทุกอย่างบอโบถ่ายนะบางยอกับเบิ้งเป็นเอฟซีบอโบนะเป็นเอฟซีบอโบตั้งแต่ไอ้พูดตามเขาไม่ได้หลายนะตอนนั้นบอนบไม่เห็นแมนแต่แต่ว่าอาจจะบม่ได้คุยกันพี่น้องอาจจะบม่ได้ ทัาหาเพิ่นเนาะคือทางบอต้นแต่ว่าถือว่าก็เป็นผู้นึ่งอีกทีเฮานับถือนะก็<อ>เป็นเป็นเป็นคำร้อน้วก็เป็นยูทูบเบอร์นเนาะแร<อ>กๆเลยเนาะทางไอโบนะแรกๆเลยทีท,ที่บอยอดได้ติดตามคือค,อคอือบาโบเซืรอว่าคนลาวเฮานะับบอยอดเานาะมาเมืองไทยอยากเห็นความเจริญอยากเห็นได้ร้ายจุดของเมืองไทยนะนั่นคือความใฝ่ฝัน,แ,นและนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนลาวเฮานะ อยากจะเห็นมากที่สุดคืออยากจะเห็นถนนพี่น้องพี่น้องเบืองนี้เนาะคือนี่คือทางด่วนบอกเขาอยู่ในตอนนี้แม่ตอนนี้เราอ,อยู่ที่ทางด่วนเฉลิมมหานครเี้บ๊ายยอดอแบบนี้แหละพี่น้องเขาเขาจังห้องว่าทางด่วนนะบ่ได้ถ้าหากว่าทางด่วนในประเทศไทย,ทยนะจะแบบนี้เนาะคือจะตัดเส้นใหม่อจะหาเส้นที่ดีที่สุดและเจระายะเวลาการเดินทางมากที่สุดเจ้าบอ,อาถนนเส้นเดิมมาทำนนคือคือทางด่วนนี่จะหนึ่งก็กกจะ บุคคลก็ขึ้นมาบ่ได้แม่นบ่เอ่อคือทางด่วนนี่จะจำกัดนี่ร์ไซค์รถจักรนะรถสามล้อบุคคลก็บ่สามารถขึ้นมาได้อืมบางเพราะว่าเห็นเฮาเห็นหลายๆเคิดนะและและสิ่งที่มีชีวิตออ๋บางเทื่อเพิ่นเห็นเห็นวัวเห็นควายขึ้นมาน่ะมันคือทางด่วนมันเป็นนั่นคือว่าเข้าจห้องกัทางด่วนอันนี้คันเว้าเรื่องสัตว์น่ะมันจะขึ้นขึ้นมาบ่ได้เพราะมันช่วยยึดเทิงนะตอนนี้แม่นบ่ แต่อยู่บนทุนดินก็นจะเขาว่าบริษัทบ่อยอดเพื่จะทํารั้วขอบชิดปิดกัน้นนั่นคือหน้าที่ของของเจ้าหน้าที่ที่จะต้องทอําทางดูวนันเนะมีเจ้าหน้าที่ไอ้ทำทุกอย่างเนาะถนน,นก็นมีโคดกวดาดเองนะบริบบเนาะมีมีเจ้าหน้าที่เก็บกวาดแต่ว่าทางด่วนนี่จะเห็นน้อยมากที่มีเจ้าหน้าที่เก็บกวาดแต่เป็นอย่างถนนคือสะอาดอยู่ตลอดเวลา,น,าวนี่แหละก็คือ จิตสำนึกของคนไทยเอาง่ายๆคือจิตสำนึกแหละจิตสำนึกของคนไทยเนี่ยการถิ่มขยะนี่ขี้เหยื่อนี่คนจะมาถิ่มเน๊ะเมื่อไหร่พ่นศรดูดน้ำเสร็จแล้วโยนทุ่งน้ำออกมาขังทางบ่มีนะคือปฏิบัติกันมาตลอดเห็นไหมเห็นบ่บ่อยเห็นบ่คือทางด่วนนี่แทบจะใช้ตลอดทั้งที่สมงเน๊ะแล้วจะคนจะเอาเวลาเนี่ยมากวาดโหไม่ชอบไปเนาะนี่นี่นี่บ่บอย่างนี้จะเห็นตึกนี่สิ่งที่บางคนอยากให้เห็นนะเราจะเห็นตึก แล้ววันนี้บอกยอดจะได้เห็นสิ่งที่บอกยอดบอกว่บบาโอ้โหตาขางแน่นอนเลย <c oughs> เสือาา้อเลยว่าบอกยอดตรงตาขางแน่นอนเลยมือนี่คือว่าสูงจักสั้นจักสั้นพี่น้องเนาะนี่แหละคือประเทศไทยพีอน้องมีทั้งตึกมีทั้งรถเนาะถนนหลายเส้นหลายสายพี่น้องข้างบนก็มีข้างลุมก็มีแต่ว่ารถเยอะกว่าถนนอีกพี่น้องว่าถนนหลายแล้วเนาะ นั่นเห็นตึกวาะตึกช่วงที่มีช่วงแผ่นดินไหวนะอืเราจะเห็นตึกนั่นอ่ะนี่จะเป็นแถวๆที่เรามานี่คือคลองเตยนั้นจะเป็นพระรามสี่นะฮะจะเป็นสถานีทรทัศน์ช่องสามอ้ออันนั้นบทสถานีทท์เป็นเมนเมนเมนช่องสามตึกม,มารินนน เป็นท่าเรืออันที่มีการลากตู้คอนเทนเนอร์ทางเรือมาจากเปมาจากแหลมฉบังแล้วมาไว้ที่ท่าเรืออันนี้เพิ่นบรรทุกอย่างมาใจนี่นะก็เป็นสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาไทยแล้วมันจะเป็นสินค้าสําคัญสําคัญไม่ว่าจะเป็นทางเกษตรหรือว่าพวกเครื่องมืออะไรยัหลายๆอย่างจะมาขึ้นที่ท่าเรือนี้ รถเยอะมากๆพี่น้องเนาะเห็นตึกบางยอดตึกสูงพี่น้องตึกสูงเนาะแต่แต่สิ่งที่โดดเด่นนะอย่ในประเทศไทยเนี่ยบางยอดเนะนั่นก็คือการปลูกต้นไม้เนาะการปลูกต้นไม้คือคือคืออยากจะบอกกันเลยว่านะบางยอดธรรมชาติที่รายร้อมความเจริญความเจริญที่รายร้อมด้วยธรรมชาติอยู่ในเมืองเนาะเน้น รักษาเน้นอนุรักษ์ไม่เน้นทําลายอมไม่เน้นตัดขายเห็น,นตึกว้าวตึกบอยอดเห็นเห็นโอ้ให้บอยอดเบิ้งแบบเต็มอิ่มไปเลยมันนี้อนบอยอดนะบอยอดถือ่าเป็นคนที่ตึกมีหลายแบบมากๆครับผเนาะคือตึกนี้ผมจะสร้างสร้างรูปทรงที่แปลกตาโอด้วยด้วยด้วยแบบว่าอาจจะไปดูจากต่างประเทศนี่ ลูกทงยุโรปลูกทรงแตกต่างไห็นบอกย้อนมางามเนี่ยโอ๋มีทั้งแหลมมีทั้งไอ้ปูมีทั้งเรียมคือคนจะสั่งแบบแบบชื้อเลยก็ได้เนี่ยแต่มันธรรมดาไปมันไทยว่าธรรมดาไปบ่เป็นเอกลักษณ์เนาะเนี่ยมันมันบรมันบ่เป็นเอกลักษณ์มันโดดเด่นวันนี้จะพามายอดไปชมสิ่งที่บ่าวยอดบอกว่าโอ้โหบ่าวโบบ่าวโบุ๊คสันนะฮะวันนี้บ่าวยอดจะได้เห็นเคยได้ยินบ่ สะพานทศมาราชันว้ <Wow. S 1> าเคยเคยเคยแต่ว่าเขาเขาบอกเคยเห็น, <Man. S 1> นบอกเคยเห็นแมนี่อกเราจะได้เห็นนะจะได้พาไปเไปเห็นสะพานภูมิพลสะพานที่บอกเคยเลยว่าโอ้โหสวยงามและทรงคุณค่าของคนไทยแค่ได้เอ่ยชื่อก็เป็นมงคลของชีวิตแล้วสะพานภูมิพล mm. ปกติแล้วเห็นหมอยอดชอบชอบดูแล้วก็ชอบแบบว่าเก็บรายละเอียดแล้วก็จะชอบแบบว่านําสิ่งที่เห็น,นมามาเสริมเติมแต่งนะจากจินตนาการวันนี้หมอยอดจะได้เห็นแล้วก็จะได้พูดตามที่ตัวเองเห็นเนอะอปกติเมื่อก่อนหมอยอดกับางท่านไปนําคลิปเพื่อนมาบางเรือะนะอไปนํารูปภาพมาเพื่อเพือ่อมาเล่านะมื่อนี้พี่น้องหมอยอดกัได้มีโอกาสมามาเล่าแล้วก็ถ่ายด้วยตัวเองนะ หลักเลยคือถนนเราจะพาบอยอดไปเห็นเลยนะจะจะกับตาตัวเองเลยว่าเฮ้ยมันมันมันของจริงนะอันนี้คือเราเราเราเคยได้เห็นจากคลิปวิดีโอนี่บ่าวยอดจะพาบ่าวยอดไปในสิ่งที่บ่าวยอดตะลึงแน่นอนเลยเสื่อเลยว่าบ่าวยอดตะตะลึงแน่นอนเลยครั้งแรกของบ่าวยอดนี่ขนาดบ่าวอเห็นเลยบ่าวยอดยังแบบโอ้โหมันมันแมนกยู่นี้บ่าวบอกว่ามันแมน บอกทางนี่จะแบบชัดเจนนะคือแต่ละสีแต่ละสีมีความหมายเนาะโบเนาะก็ถนนหน้าถนนนั้นจะมีความหมายมันไม่เหมือนกันคือทางสีแต่ละสีเนี่ยยังยังยังสีสีไอ้สีผ้าพะคน้องสียังสีน้ําเงินเออสีน้ำเงินสีน้ำเงินสีเขียวบะก็จะเป็นทางด่วนอ๋อทัดสีถ้าสีเขียวทางธรรมดาเม่ทางรลนดินอ๋อเรือทางพิเศษนะนี่ ทางด่วนระหว่างเมืองทางด่วนก็จะเป็นทางด่วนนี่คือทางด่วนลอยฟ้านี่เบื้องนี้บายอดโอจะเบื้องนี้จะเบื้องนี้เ,<อ>เบื้องนี้บริเมนตึกเดียวเนาะบมเมนตึกเดียวโซนนี้จะเป็นโซนพระรามสี่ดิจะเป็นโซน oh. แถว,แถวตึกบานแหวงคอพตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพเป็นว่ตอนกรุงเทพตอนนี้กรุง,เ,<อ>รงเทพตอนนี้<อ>้านล่างนี้ก็จะเป็นของเตยเขตของเตยจะเห็นโนัมน พี่น้องพี Darwin> ่น้องพี yup. okay? ่น้องเป็นยังไงมาเห็นแล้วมาเห็นแล้วมีแต่ตึกมีแต่ไอ้นั่นเนาะเนี่ยพี่น้องว่าอุโมงค์คอนกรีตเกียงเกี่ยงเนาะเนี่ยเบยอดคิดว่าตัวเองตัวเองคุ้มค่าประกับการได้มาคุ้มค่าบอลมือนี้บลอยดคุ้มค่าเนาะก็นึ่งก็คืออยากขอบคุณอังบาโบ่เนาะที่ ที่ได้พาพยรถยมาเห็นแบบนี้นะที่ได้พาพยรถยมาสัมผัสกับตัวตัวเองมนาะท่านจ้ะเพราะว่าปกติคือว่าอะไรเนยเบื้องตผพานเจ๋เนาะเส่งม่ามมันนี่ก็ดีดีใจมากๆเลยพี่น้องเนาะนี่พยรอยมอะไรเนี่มยมันนี่จากจุดนี้เราจะไปทางดาวคนองเส้นทางนี้จะไปเชื่อมต่อไปทางทางสมุทรสาครนะสมุทรสงครามนะอยอดนะนี่จะเบิ่งมีอยอถ และสิ่งที่เป็นไฮไลท์บักก็จะได้เห็นอีกโมดูลในบอยอดเด้อว wow, ้าวพี่น้องพี่น้องพี่น้องทางลุ่มก็มกีมนี่ถนน,นเนาะมีอีกแจ็คชั้นจังว่านี่ว้าวหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าชั้นพี่น้องโ oh, oh. อ้โหเราจะได้เห็นก,การของวันนี้แล้วและสิ่งต่อไปเนี้ยบอกอดต้องต้องได้เห็นแล้วก็จะบอก,กเขาเรียกว่าโอ้โ oh, ห oh. เป็นเรื่องจริงหมดนี้เป็นเรื่องจริงหมดนี้บอกก็เสร็จมากว่า ทางธรรมดาก็จะเป็นป้ายอีกสีหนึ่งเนีย่ยทางธรรมดาค<อ>ือจะสีเขียวอนอสีเขียวสีน้ำเงินเนาะป้ายเป็นป้ายไฟเนีย่ยและอีกสำคัญหนึ่งนะที่มีเอฟซีหลายคนถามว่าเฮ้ยเวลาเราขับบานเนาะทำไมไม่มีเส้นแบ่งจราจรคุณจะถามในบอยอดน,อนี่ตอนนี้เราอยู่อีกชั้นที่สองนะชั้นที่สามเราลงถนนนะตอนนี้นะเพราะว่าจะมีชั้นลางชั้นใต้ดินโอ้นี่ และอีกวินาทีต่อไปบอยอดจะได้เห็นเนี่ยบวยอดเตรียมตัวเลยนะอาจจะเป็นอีกหนึ่งหนึ่ง EP ของคลิปบอยอดไดยกับวาวใดเนี่ยคือบอวต้นเคยได้เห็นแล้วบอวจับเคยได้มาแล้วบาวยอดวันนี้บอยยอดจะได้เห็นในวันนี้เป็น EP หนึ่งของบยยอดวันนี้รู้สึกเหมือนว่าบอวยอดจะแบบบบตื่นเต้นเลยด้วจังไงมันเราบอกออกนะตื่นเต้นแหละพี่น้องแต่ว่าตื่นเต้นจนแบบว่าเราบอกเพราะว่า มันมีความจเจริญเนาะ,ะเจริญกว่าเขาคิดมากๆอะ่ะเจริญแบบว่าได้มาเห็นม่ได้มาสัมผัสกับตัวจริงเนาะเพราะว่าปกติกะเห็นแต่ผ่านคลิปบ่โวแต่ว่าแบบนี้มาได้สัมผัสตัวจริงแล้วถือว่าว้าวแล้วก็อึ้งเนาะแมน่นอึ้งบาออกได้เหรแม่นแม่นแมน่นโอ้ยน้องพี่น้องถือว่าเห็ุให้คนลาวเนี่ยเข้ามาทำมาทำงานเนาะมาทำงานแล้วก็ได้เห็นแบบนี้กั สุดยอดสุดชุดแล้วนะบุ๊บสุดชุดแล้วโอ้คือชื่นหัวใจไปเลยนะคือว่า<น>ให้ตัวเองมีบุญนะมีบุญวาสนาๆๆนี่แหละที่บุนบอกมาบอกยอดอยากเห็นความเจริญในชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้อม,มาไประเทศไทยได้เห็นเลยเนาะปุ๊เนะ,ะนี่แหละ <ๆ S 2> ไม่ต้องรอชาตินะ <ๆ S 2> เห็นบ่นนะเห็นบ่นนั้นสิ่งที่จะพาบ่ายอดนี่คือสิ่งที่บอกกันลว่าเป็นสถานที่อาจจะว่าสูงสุดกว่าได้ที่บ่จอดบ่ยอดชีวิตบ่ยอดเมือนนี้บ่ยอด อีกหนึ่งอีพีนี้บอยยอดจะได้เห็นสะพานฟุสมาร,ราชันคู่ขนานกับสะพานพระราม9เนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนหรือว่าเป็นทางหลวนเฉลิมมหานะครที่จะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนโมอเตอร์เวย์ระหว่างเมืองนะฮะบางกุ้เทียนบ้านแพ้วนะฮะมอเตอร์เนะวย์อิ่ม82เนาะบอยยอดเนาะนี่บอยยอดเตรียมตัวเลยอีพีนี้บอยยอดจะแบบว่าโอ้ยหรือว่าบอยยอดจะเป็นถนนมอเตัว์เวย์ที่เห็นหยังบอลนี่หยังหยังยังเน่รู้ตัวเลยบอย เห็นมอญก่อนนะลดลดลดพี่น้องลดยุใส่ฝั่งสายเพิ่งเห็นบ่แป๊บเนี่ยดึงเหลืองเห็นมอญยุใส่เอสายเพิ่งดึงเหลือเนี่ยเห็นบ่เห็นบ่พี่น้องพี่น้องถนนถนนมุมนี้มุมนี้เสียแล้วแบบนี้จักชันจักชันมายอดว้าวสามสี่ซันห้าซันพี่น้องโอ้ บอยอดนี้จะตื่นเต้นแบบไม่โอเวอร์นะท่นานผู้ชมครับเหมือนว่า <c oughs> ยังไม่อินเตอร์เทนนะฮะเหมือนบ่าวบาบ่าวเชฟนะฮะเพราะว่าการตื่นเต้นบางคนอาจจะไม่เหมือนกันนะี่น้องครับต้องใส่ในเทนนะฮ oh. ะเพื่อเพ,พื่อความรับชมอันนี้อันนี้บ,อยอ,บอยอดเขาจะเป็นแบบสไตล์แบบแบบ,แบ,บตื่นเต้นในใจนี่บอยอดคือไฮไลท์ที่อยากให้บอยอดได้เห็นบอยอด oh. ทางด้านซ้ายมือคือคือบอยอดเป็นเป็นคนที่แบบว่าธรรมดาพี่น้องเซเว่ตื่นเต้นกับตื่นเต้นแบบว่าตื่นเต้นแบบคือคนเห็นเขาตื่นเต้นปกติอ่ะ บริเวณว่าตื่นเต้นที่ใสอินเนอร์หรือว่าเอาเกินจริงอ่ะแต่ว่ามันตื่นเต้นตื่นจริงเนาะตื่นเต้นฮู้ฮูู้้ซึกได้เลยว่าถ้าหากว่าโบมาประเทศไทยพี่น้องกจ็จะก่มีโอกาสได้เห็นเด้สิ่งที่ความเจริญเหล่านี้เนาะแล้วนี่นะนบอยยอดนี่แหละคือสิ่งที่อยากให้บอยยอดได้เห็นนะสะพานทศมาราชันอันนี้คือสองสะพานทนะีบอยยอดไม่ใช่สะพานเดียวนะที่เราอยู่ตรงนี้คือสะพานพระรามเก้า นี่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาโอ้นี่นี่บอยอดดิเอาเขาเขาอยู่เทิงกัตอนนี้อยู่เทิงว้าวบอยยอดคิดว่าเขาอยู่อยู่ลุ่มคนนั้นตอนนี่นะเทิงเนี่ยบอยอดนี่โอ้โอ้บอยยอดบ่อยยอดเห็นนะพี่น้องพี่นกบอยยอดเห็นบอยยอดคิดว่าเป็นไอ้นี่นะไอ้ไอ้สายสายสายนี่นะบอยยอดคิดว่าเป็นเป็นเสื้อสลิงดื่อๆน้อยเด้อป้าพี่น้องพอไม่เห็นเบิ่งเบึงเบึงเบึงผีนกความสวยความงาม เป็นยังไงเป็นยังไงโอ้ยน้อตั้งแต่เกิดจากท้องพ่อท้องแม่ครับบอเคยเห็นจักเสื่อพี่น้องและอีกต่อไปบ่วยอดจะตะลึงมากกว่าน,นี้ย,ยังมีอีกบอบ่อบอยังมีอีกโอ้นี่ลงจากสะพานนี้บ่วยอดจะดเห็นโอ้โหประเทศไทยมันขนาดนี้เลยบอสิ่ะนี่มองลงไปบ่อยอดมองลงไปโอ้บวยอดมองลงไปเห็นบ่ มินังบ้านในหอ้หองซิไปใส่บ้านนี้โอ้โหเราจะไปทางถนนบนท้องถนนให้เป็นถนนที่เค่อยเกิเเนมไวในเบอยอดตอนนี้แคมมูกนีนะ่บอยอดตอนตอนนี้เฮาเฮาลงนี่เนาะตอนนี้น้ำแอนบังเมนถ้าจะลงไปเชื่อมต่ออีกทางด่วนนี่นี่<อ>คือทางด่วนนี่เนี่ย<อ>เฮียเบิ้งนี่คือจ,จังรุดเข้ามาในโลกอีกโลกหนึ่งนี่นะนี่เห็นบอลอี่แล้วแล้วพูดอยู่เทิงเขาก็มีนี่รถอยู่เทิงเขาเนาะี เห็นวะนี่มุ้งนี่เบิ้งนี่มุ้งนี่เบิ้งพราะอลังการมุ้งนี่ยเบลอยอดอว้าวเป็นหอกเป็นหอกเป็นใดเป็นใดโอ้ยสุดยอดขนาดไหนบลอยอดจาเบิง้งเป็นบลอยอดโอ้ทางเทิงนี่จะมีสองอีกเนาะน,นี่อีกจะเบิ้งที่ไหนพวกน่ะโอ้แล้วก็มีอีกน่ะสร้างรถไฟฟ้าอีกน่ะว้าวสายสีมนตงใต้นะมีทางเทิงทั้งลุ่ม ตอนตอนนี้เขาอยู่ชั้นหนึ่งตอนนี้นะชั้นที่สองที่สามเลยนี่ยโอ้แล้วนี่จะได้เห็นนี่บ่ยอดอ,อันนี้เพิ่งสร้างเนี่อันน,นี้เพิ่งสร้างอันนี้เพิ่งสร้างทางด่วนที่เชื่อมต่อมาแต่เพิ่ง<อ>เริ่มเป็นทางด่วนนะมอเตอร์เวย์เอ็มแปดสองบานขุนเทียนบ้านแพร่ที่เชื่อมต่อมาจากทางด่วนเฉลิมมหานครเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ได้ดุดเงื่อนหรือว่าตึกออกแล้วเพิ่นสร้างสร้างขึ้นไปอีกสร้างมาใหม่คือแบบว่าหาหาพื้นที่ใหม่ จะไม่ทําลายบ้านประชาชนคือจะไม่เป็นคืนพื้นที่ใหม่แต่ว่าไม่ต้องการทําลายเนาะไม่ต้องทําให้ประชาชนมีผลกระทบกับการก่อสร้างนี่แหละคือสิ่งที่ประเทศไทยทํานี่แหละคือความเจริญของประเทศไทยประชาชนคนไทยมีสิทธิวิพาวิจารณ์แลรัฐบาลรับฟังเพื่อแก้ไขให้ดีขึ้นบรดนะี้อบลมเนาะบอมีบอมีนี่แหละคือที่บอกว่าประเทศไทยทําไมถึงจเจริญ คือมีหลายความคิดมีหลายความคิดเหนที่แบบพวกคิดในใจที่ได้ไปหลาชถานที่พ้าะเทศไทยตั้งอยู่บนพื้นที่และอาจจะสถานที่ที่เหมาะสมมีแม่น้าเจ้าพระยาไหลผ่านตลอดปีอุดมสมบูรณ์นะแบบน่าเายอดนะมีน้าทะเลซึ่งเป็นทะเลที่ขนส่งสินค้ากับทั่วโลกนะมีประชากรที่เยอะแยะและมีเศรษฐกิจที่ดีประชาชนมีเงินเสียภาษีรัฐบาลสร้างสิ่งนี้เพื่อให้ประชาชนย้อนลับคืนมา นี่แหละการค้านถานนเน,นี่พนเก็บเนี่ยพ่นเก็บแค่ภาษีบริเก็บเงินส่วนตัวได้เนาะมอคือคนมีมีเงินมีกําไรจากการเสียภาษีไม่ว่าจะเป็นรถเนี่ยเสียภาษีคนทําธุรกิจค้าขายเสียภาษีทํางานแล้วภาษีเหล่านั้นก็คืนกลับมาเห็นบ่อันนี้คือผลสะท้อนจากการเสียภาษีของคนไทยอ๋ออันนี้บริกเก็บเงินเพิ่มเนาะม่มีมีภาษีจะไม่ศูนย์เปล่าคือสร้างให้คนไทยได้มีชีวิตชีดีขึ้นถ้าประเทศไทยคนไทยมีชีวิตที่ดีขึ้นคนไทยก็จะมีเงินมาเสียภาษี นี่แต่ถ้าเกิดว่าการชีวิตไม่ดีการเงินไม่ดีแล้วคนจะเอาที่ไหนมาเสียภาษีบบยอดนี่นี่คือประเทศไทยพี่น้องนี่คือประเทศไทยอตอนนี้เขาบริยูต่างประเทศได้ไหมเนาะเขาอยู่ต่างประเทศโอ้ประเทศไทยประเทศไทยต่างประเทศสลาบเขาต่างประเทศสลาบเขาไม่ใช่ยุโรปไม่ใช่ประเทศจีนอันนี้คือไทยแลนด์อเขาก็อยู่ต่างประเทศคือกันตอนนี้เนาะตอนนี้เขาอยู่ต่างประเทศ ไปพื้นที่ในบอยอดเอา,าแบบคนไทยเลยเนาะและจะได้เห็นอีกบอยอดจะได้เห็นอีกนี่คือสิ่งที่บอยอดจะได้เห็นโอ้หคลิปนี้ฝาวไปถึงบอยต้นบ่อยแจ๊บเลยเอฟซีพุ่งพ,พดดลุ่งพล่ายๆนะบ่อยอดแต่ไม่เห็นแล้วนะครับวันนี้นี่